สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสี่สายหาสาระนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Kavoapp นะครับอ่ะในส่วนของแอปนี้เนี่ยวางให้โหลดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ปี หกสี่ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้ง แล้วก็อัปเดตล่าสุดเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับอ่าในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็มีคนแนะนำผมมานะครับว่ามันได้จริงนะครับ ผมก็จะเข้าเล่นนะอ่าในส่วนของตัวนี้เราก็คลิกถัดไปนะครับอ่ะคลิกถัดไปคลิกถัดไปอ่ะกด done นะครับอ่ากดอันนี้ล็อกอินดีกว่าอ่ะกดล็อกอินนะครับ มันจะมี Facebook ให้ล็อกอินนะครับ แล้วก็ลงชื่อใช้งานอ่าอันนี้มันมีอ่า Gmail แล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมใช้ Facebook อ่ะโอเคอ่ะก็เข้ามาอ่ะมันอ่ะก็เสร็จแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นล็อกอินแล้ว หรือว่าต้องสมัคร เดี๋ยวนะอ่ะแล้วมันไม่เข้าให้เลย เดี๋ยวผม อ๋อ มันต้อง sign up ก่อน โอเคครับ มันต้อง sign up ก่อนนะ ก็เข้าตั้งค่านะครับ เพศ อันนี้อันบนเนี่ยเมลก็เอาผู้ชายนะครับ อันล่างก็เป็นผู้หญิง เราก็เลือกไป อ่า เลือกประเทศนะครับ แล้วก็เลือกประเทศไทยนะครับ ก็อยู่ที่สามนะ โอเค เลือกไปประเทศไทย ส่วนภาษานะครับ อ่า แล้วก็เลือกเอาว่าจะใช้ภาษาไหน มีภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม ภาษาไทย แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับ โอเค เออ ผมก็ลืมว่าเราต้องอันนี้ก่อน อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ใส่เบอร์โทรของเรานะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมกรอกเบอร์โทรผมก่อน มันน่าจะส่ง ไอ ดี อะไรมาหรือเปล่าเนี่ย อ่า ตัวนี้จะเป็นธนาคาร ชื่อธนาคารนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Account อ่ะ เดี๋ยวลองกดกลับก่อน เอ่อ สามขีด เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันมีเปลี่ยนภาษาไหม อ่ะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน เข้ามาก็งงเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็มีเชิญเพื่อนนะครับ อ่ะ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โค้ด S Z ห้า I P P R นะครับ เราจะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนะครับ สำหรับแอปนี้ อ่ะ ก็จะได้มีเสียงไก่เสียงอะไรด้วยครับ เพิ่งอัด อ่ะ เมื่อเช้านะครับ หกโมงเลยเนี่ย หกโมงยี่สิบห้านะ มีอะไรบ้าง อันนี้มีทั้งรับแล้วก็ อ่ะ ตัวนี้ต้องใส่โค้ดก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน นี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่เคยเล่นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวขอดู setting มันไม่มีให้ อ๋อ ภาษา อ่ะ อะไรเนี่ย อ่ะ เห็นเลือกภาษาละ อ่ะ แล้วก็ภาษาไทยนะครับ ติ๊กไป อ้าว มันก็ไม่ขึ้นให้นี่หว่า อ่ะ โอเค ก็มาสักที ก็ว่าอยู่ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นธนาคารชื่อธนาคาร น่าจะเป็น แล้วก็ชื่อจริงของเราใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าอันแรกเนี่ยจะเป็น อ่า บัญชีธนาคารนะฮะ ที่สองก็ชื่อธนาคาร ที่สามก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ มันมีสมัคร สมัครฟรี แล้วก็ลอง อ้าว ตัวไหนได้บ้างเนี่ย Please add your bank อ๋อ ก็ใส่บัญชีธนาคารก่อนนะครับ อ่ะ ก็ใส่ไป มันให้ใส่ภาษาไทยอังกฤษ ถ้าภาษาไทยไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่ะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ คะแนนโบนัสก็ใส่ตรงนี้นะครับ คะแนนโค้ด อ่ะ ส่วนโค้ดก็ฝากไว้ด้วยครับ เอส แซด ห้า ไอ พี อาร์ นะ เอ่อ ตรวจสอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ๋อ ก็ต้องรอให้มันตรวจสอบก่อนนะ เราค่อยได้นะครับ อ่ะ โอเค ก็รอไปก่อน คือมันต้องรอตรวจสอบอีกทีนึงอ่ะ อันนี้ผมยังไม่รู้งานเลยว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่เท่าที่ เอ่อ ดูจากที่เพื่อนแคปหน้าจอมาเนี่ยจะดูโฆษณานะครับ แพ็กเกจฟรี สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน อันนี้ได้วันละ ห้าสิบ เซนนะนะ เป็นการดูวิดีโอนะครับ ก็ดูโฆษณาแหละผมคิดว่า อ่ะ โอเคครับ ในส่วนของ อ่า Kavoapp ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตอนนี้ผมก็รอตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึง ในส่วนของตัวนี้เป็นค่าสมัคร อืม อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่า น่าจะใช้เงินดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเราเล่นสายฟรีไปดีกว่า อ่ะ ตัวนี้ก็สายฟรีก็จะได้อยู่ มีสองแพ็กเกจนะครับ มี เอ่อ ฟรี เก้าสิบ วันก็คือได้วันละ สิบ เซน แล้วก็ อ่า ห้าสิบ เซนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ส่วนของแอปนะครับ มันต้อง อ่า สมัครเรียบร้อยแล้วก็มายืนยันตัวตนนะครับ ก็คือใส่ เนี่ยเบอร์โทรแล้วก็เป็นหมายเลขบัญชีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของถ้ามันเป็นยังไง ถ้าได้หรือไม่ได้เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงครับ แต่ว่า ก็มีคนเล่นแล้วว่ามันได้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ